ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเทพด้านสุดคูณอ้าวแม่16
16 1 16 16 2 32 16 3 48 16 4 64 16 5 80 16 6 96 16 7 112 16 8 128 16 9 144 16 10 160 16 11 107 6 16 12 192
ไม่กอดแม่24เอาละ
24 1 24 24 2 4 8 24 3 7 2 24 4 9 6 24 5 120 24 6 144 24 7 168 24 8 192 24 9 216 24 10 240 24 11 264 24 12 288
ที่เขาก็อะไรวะเนี่ยเอาอีกคนแม่นี่
แม่อะไร
แม่อะไรดิ แม่17
17 1 17 17 2 34 17 3 51 17 4 68 17 5 85 17 6 102 17 7 119 17 8 103 6 17 9 105 3 17 10 170 17 11 108 77 12 204
โอ้โห ชื่ออะไรนาย
น็อตครับ
ชื่อนอตเป็นคนบ้านกันไหน
มาข้างในครับ
มันเขาน้อย เนี่ย <laughs> พ่อชื่ออะไร
บอยชื่อนัทครับ
แม่ชื่ออะไร
เมย์ครับ
โอ้ยต้องชื่นชมพ่อแม่เลยครับโอ้ไอ้หนุ่มเป็นเทพจบป.6 กันไหนลูกเนี่ย
มาข้างในครับ
มันก็น้อยตอนนี้อยู่ม.1 โรงเรียน
สีไทย
ศรีธานี1ทำอะไรลูก
ทับสี่
ทับสี่ โอ้โห ต้องขอบคุณพ่อแม่ดูแลลูกๆนะตอนนี้ <laughs> ทำไม เราฝึกเองนี่หรือไงตั้งแต่เรียนประถม
ฝึกเอง
ฝึกเองมีความคิดยังไงที่อยาก ตั้งแต่นี้เราได้ตั้งแต่แม่0ถึงแม่25เลยใช่ไหมเนี่ยแม่26ยังเนาะ
ยัง
เอาแค่ถึงนี่โอ้โห ขนาดแม่7แม่8แม่9นี่ก็ต้องกระอักเลือดอ่ะอันนี้แม่ เมื่อกี้ทบสอบแม่17แม่19แม่อะไร24
17 16
เนี่ยโอ้โห คิดยังไงถึงมาฝึกเรื่องเลขไง
แบบชอบเรื่องเลขครับ
เนี่ย โอ้จีเนียสเลยนะครับเนี่ย นี่วันพรุ่งนี้จะไปแข่งสุดคูณก็ไหน
ประโคนชัย
ประโคนชัยโรงเรียนประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ขอให้ได้ชัยมาลูก โอ้ โห ไม่น่าเชื่อโอ้โหเอาขออีกแม่หนึ่ง
แม่อะไร
แม่อะไรดีแม่อะไรที่ว่ายากที่สุด
ยากสุดไม่รู้
24นี่ถือว่ายากเลยนะ25ง่ายเอาขอ23ไปเอาสุดยอดเอา
ได้
ได้ ดังๆนี่มองกล้องเพื่อน
23 1 23 23 2 4 6 23 3 6 19 23 4 92 25 23 5 115 23 6 138 23 7 161 23 8 184 23 9 207 23 10 230 23 11 253 23 12 207
โอ้โห กองเชียร์ตบมือหน่อย วู้ฮู้ฮู้ฮู้ น็อตบ้านคนน้อย แม่0ถึงแม่25เนี่ย พับโอ้โห โอ้ยเก่งไว้กินเขาอะไรวะเนี่ยเขาอะไร
สถิติ
เกิดจากความคิดอยากเนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้ สุดยอดเลยเฮ้ยนะน่าจะได้ที่หนึ่งมาเนาะอันนี้แข่งท่องสูตรคูณ ระดับประเทศแล้วนี่แหละถือว่าสุดยอดเลยเนาะ โอเค ขอให้ได้ชัยกลับมาเด้อวันพรุ่งนี้เดินทางวันนี้วันที่3สิงหาคมพรุ่งนี้วันที่4สิงหาคม66เด็กม.1/4โรงเรียนศรีธานีโนนสูงทีครับอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับ สุดยอดเทพแห่งการท่องสูตรคูณแม่0ถึงแม่25ครับอ้าวฝากบอก FC หน่อยบอกเพื่อนฝูง
ไม่มีอะไรบอก
บอกไม่มีอะไรบอก จะไปแข่งพรุ่งนี้เป็นไง อ้าวบอกเพื่อนฝูงอวยพรผมได้
ช่วยอวยพรให้ชนะหน่อยครับ
นี่ ครับสวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลยครับ บ๊ายบาย